เฮ้ยแถวนี้สวยย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
มันจะมุดถ้ำทำไม
มุดแล้วมันไปได้เหรอ เอ้า
ไม่ได้
<laughs>
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ยดิ่งพระสุธาเฮ้ยถึงแล้วบุกโจมตี
แค่นั้นเอง
ห้องอะไรเนี่ย
ในห้องนี้มีคนตายด้วยเนี่ยอันเนี้ยกะโหลก
ไปถามห้องนี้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 
มึงตีมันดิ ไอสัตว์ตีด้วยมือสิ
<laughs> มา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 เร็วไทม์รอนานแล้วเนี่ยเอ้ยมีภูอีกปะ
มากับกู
ไหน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 
ไม่
อะไรอ่ะทำไมมันต่างกันยังไง
กูรู้เลยถ้ามึงหยิบเมื่อกี้มึงจะเอาไปหมดกล่อง
เนี่ยอะไร
<laughs>
<laughs> คิดเองเออเอง
กูคิดถูก
เอิร์ธเร็วเอิร์ธ
ไม่หาได้เชนมาใช้บ้างไรอ่ะ
มึงอยู่ไหนกันนะ
อยู่ใจกลางหมู่บ้านเมืองประเทศ
นี่นะครับบินไปทางนู้นนะครับ
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
เอ้ยกูไม่ได้ใส่ปีก
เออ อันนี้คือไป Mansion ใช่ไหม
เย่
เย่เย่เย่ผู้เวล1กับเวล3ต่างกันเยอะไหม
มันแค่เวลา
นานขึ้น
มันนานขึ้นประมาณวิสองวิ
เราไม่นั่งเรือกันเหรอ
หมดยุคเลยเฮีย
โหมันหมดยุคเรือแล้วเหรอ
แล้วพวกมึงหายไปไหนกันหมดแล้ววะ
ตามข้าพเจ้ามาคือกูจะบอกว่า
อุ้ย
ไอหมู่บ้านทะเลทรายอ่ะอยู่ห่างไป6,000กว่าบล็อกใช่ปะ แล้วกูก็ไล่มาจากหมู่บ้านทะเลทรายซึ่งมันจะอยู่ใกล้หมู่บ้านทะเลทรายเว้ย
งง
เฮ้ยดิ่งพระสุธา
เพื่อ
เพื่อจมน้ำ
เอ้าแล้วนี่ก็ตามมันมา
<laughs> ทางเหนือ
ทางเหนืออยู่ไหนวะ
โอ้โหมึงติดสามอัน
เห็นได้ไงวะ
กูได้ยินเสียงกูไม่ได้เห็น
เอาเหรอมันเสียงของไอ้ไทม์ด้วย
มันเบิ้ลมัน
ไอจุดขาว
double boost เลยสัตว์มึงเล่น speed drift เหรอ
อ๋อ CWW
ๆจุดขาวๆไม่ขยับเลยเพื่อน <laughs> กูขอแวะเตอะเพิ่มพูด
แวะเติมน้ำมันเหรอ น่าจะมีขี่คนที่บินไปบ้างนะ
เต็มตัวออกเดินทางได้
เฮ้ยแถวนี้สวย ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
มันจะมุดถ้ำทำไม
มุดแล้วมันไปได้เหรอ เอ้า
ไม่ได้ แต่มึงอย่าเชื่อการกระทำอันปัญญาอ่อนแบบนี้นะ
เอาเป็นคนเชื่อคนง่ายดิ
อันนี้โง่
โอ้ยจะตาย
อ้าวแมปไม่โหลด
ไอ้เหี้ย
กูชนกูชนแม่ไม่โหลด
โอ้ยแมปมันไม่โหลดเพื่อนแมปมันไม่โหลด
โอ้ย
เอาไอ้ที่หมู่บ้านหมู่บ้าน
โอ้ย กูชน
แวะพักก่อนแวะพักก่อนแวะพักก่อน
เฮ้ย
เออแวะพักกันก่อนสิเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลยแล้วไอ้สัตว์ต้องถอยถอยถอยแทนไปไหน
คาปุเพิ่มอยู่แป๊บนึง
ไม่ได้เอา gunpowder มาซะด้วยกู
อยู่แถวหมู่บ้านนะ
เอ้ามึงไปทางไหนกันแล้ว
กูอยู่แถวหมู่บ้าน ไม่
ไอ้แทนไปไหน
มึงพักกัน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเออทันไหม
ลอยไอไหม
มึงพักกันตรงไหนอ่ะ
หมู่บ้าน
-2,450กับ-4,700อะ
กูลบ3,900กับลบ5,100
ไปไกลกว่าเราอีก
<laughs> ไปใกล้กว่าอีกเหรอ
มันบิน มันบินตามเราแล้วแต่ไปไกลกว่า
มาหมู่บ้านมันจะมี cherry blossom กับไอ้น้ำแข็ง
เฮ้ยน้ำแข็ง
เรานอนก่อนไหม
ว่าจะนอนไปไอ้จะมานอน
ขณะนี้เราอยู่ที่ยอดเขาเอเวอเรสต์
เราประจนภัยกลางคืนดีกว่าเพื่อน
แบ็คสมิธ เฮ้ยกูขึ้นเอเวอเรสต์ก่อน
เออขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมีคนพิชิตเอเวอเรสต์ก่อนกูอ่ะ
<laughs>
มี powder snow
3,800
มันใช้ silk touch ขุดได้เหรอ
ใช้ถังเก็บแล้วกูมีถังด้วย
เฮ้ยนี่นี่นี่บล็อกนี้บล็อกนี้
เฮ้ยเพื่อนแพ้กูอยากโดนแพ้ควิดว่ะ
วิชาแพะ
โอ้ยเหี้ยลำพุ่งว่ะ
โอ้ยนี่มันเมซีเมซี
มึงตีมันดิ ไอสัตว์ตีด้วยมือสิ
<laughs>
เฮ้ยนี่มันธนูของอพอลโล11
ของมึง
จากอวกาศ
ปัญญาอ่อน
นีลอาร์มสตรองยิงลงมา
บล็อกอะไรเหลืองๆ
ขี่
เฮีย
สเกลมันจะสอยมึงอะ
เฮ้ยโอ้โหกูจะพิทักษ์
เออไปทามขอพูหน่อยดิทาม
ต้องการพูดเหรอข้ามาแล้ว
นี่นะ
stack หนึ่ง stack หนึ่งจะใช้อย่างประหยัดประหยัด
แล้วฟิวฟิวฟิว
ประหยัดประหยัดโอ้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาไหมระดับ3กูจะค้าให้
เอาให้หมดเลย
เอฟแลบเอฟแลบ
อ่ะยังไงหมู่บ้าน
ไม่ได้นะลืม
<laughs>
ขอพูดนะดิพูดจะหมดแล้วอ่ะเหลือ18อันอ่ะจากชุดหนึ่งอ่ะ
เออใช่ไหมไอ้มันแบบมันเปลืองมากเลยอะ
เอ้ยไอ้อย่าไปแย่งมัน
อ้าวโอ้โหไอ้เอาไปหมดเลย
ไอ้มาก็59นะเอาไปชุดหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากโอ้โหเข้าตัวเยอะดิ นำโอ้ฝนตกเลย
ทำไปไกลจัดอ่ะ
ไอ้ทามมันกดรัวๆอะ
ก็เฮียแล้วเฮ้ย
กูใช้ปูนกับหินก่อนแล้วกัน
แล้วมึงคิดไงถ้าบินอยู่แล้วโดนฟ้าผ่าเฮ้ยถึงแล้วปลุกโจมตี
แค่นั้นเลย ชนนี้อ่ะ
เออ
ตื้อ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 
อุ้ยร่วงอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อ เอ้าไม่มีมอนเลย
คือ อะไร
ทำไมไม่
เอ้ยไดยินเสียง
เดี๋ยวเราไปหาตัว
Did you hear that?
บอสกันดีกว่าข้างบนอ่ะ
โอ้ย้ายมาบ้านหลังนี้ไหม
กูก็มีความคิดอยู่ ไม่ต้องสร้างด้วย นี่
อุ้ย
ตายละ ไม่มันเลย
ถามจริง
เวกนั่นละ เวกยังเก่งกว่าพวกแม่งเลยนะไปแทนเอาโทเทมไปอันหนึ่ง
ไหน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  มันจำเป็นด้วยเหรอ
เอ้าทำไมมันน้อยจังอ่ะหรือว่าเรามาเร็วเกินเหรอ
มึงร้องอยู่ไหนวะร้องฮือฮือฮือน่ะ
มึงทำอะไร
เห็น
โอ้ยโอ้ย
จุดพลุไง
ไม่แทนกูได้ยินเสียงเพื่อนมันอยู่ทางนี้
เฮ้ยสเกล สเกล
ที่ห้องนี้มีคนตายด้วยเนี่ยอันเนี้ยกะโหลก
มาดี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  มี creeper ด้วย กล่องไม่เห็นมีอะไรเลย
กล่องไม่มีอะไรเลยไม่มีสักกล่อง
อ้าวมันมีห้องปิดตายอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันมีห้องลับอยู่นะ
ก็ต้องขุดดิ
ห้องลับมันเป็นห้องที่มันมีประตูเหล็กอะแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยอะกูเคยเข้าไปอะ
ทำอะไรกัน
เราเอาความเย็นดับความร้อนไง เฮ้ยเพื่อนนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เพื่อน
ไหนไหนไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ทางเดิมห้องเดิมห้องเดิม
ไอ้มึงอะอยู่ไหน
ห้องเดิมห้องเดิมนี่นี่นี่ นี่บอสของเรา
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยบินมาตั้งไกลเพื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันมีห้องลับอยู่มันมีห้องลับชั้นแรกอ่ะ
ต้องหาห้องลับใช่ไหม
เออ
ห้องลับใต้บันไดมีห้องลับใต้บันไดอยู่
ขุดให้หมดเลย
เหี้ย
เดินทำไมในเมื่อเราขุดได้ โอ้ยโอ้ย แล้วมีบีทรูทยังอ่ะ
ไม่มีใครปลูก
ยัง เอามา
ห้องลับอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ถ้าอิงจากที่กูเคยเจอ
นี่ไงโอ้โหมันซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่เอิร์ธเพียบเลย
ใช่ปะไหนเหี้ย ห้องอะไรเนี่ย
ไม่รู้ขุดให้หมด ไปถามห้องนี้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 ลงมาลงมา
ไหนแดน
นี่ห้องนี้ เป็นห้องที่เราไม่ได้เช็คกัน
โอ้โหไอ้เชี่ยห้องโคตรกว้างอ่ะ
ห้องนี้กว้างมาก
ไอ้เฮ้ยห้องนี้แม่งโคตรกว้างอ่ะแล้วมึงลองเดินไปดูดิ
ห้องนี้ห้องไหนวะแม่งทุบแน่
ไม่ มึงมาดูด้วยตัวเองอ่ะ
ๆข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่มันอยู่ในห้องอยู่เนี่ย
ห้องนี้ก็กว้างนะแทน
เออเนี่ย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 
กว้าง พอๆอะไรเนี่ยเออห้องเนี้ย
ห้องนี้กับห้องนี้ <laughs> กว้างพอๆกัน
เนี่ยห้องนี้ก็กว้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ใต้ผมเปล่านั่นแหละ
ไอ้เหี้ยห้องนี้โคตรเล็กอะแทน
ห้องไหนอีกอะ
ห้องเนี้ย <laughs> นี่มันคือเป็นเล็กจัดเลยดูมันมีทางเดินบล็อกเดียว
โอ้โหแล้วเขาอยู่กันได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห
เออ
มันเป็นห้องจริงเหรอเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยห้องนี้มี น้ำแข็ง
มึงวาง
ตื่นเต้นสุดๆ
จะขุดทำเตี่ยอะไรนะ
เผื่อมันมี
ไม่อะถ้าอยากได้ความท้าทายขนาดนั้นเราก็ไป Ancient City เลย
เอาไปดิไปดิ
กลับบ้านยังไงจะเข้าประตู Nether ปะ
ไม่ต้องไป Ancient City เลยไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ
ไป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  Ancient City Ancient City โอ้โห
เอ้าเรามาบุกทำไมเราต้องเกรงใจวะ
มึงเผาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า Mansion
เออ
เดี๋ยวมันจะเหลือแต่โครงหินอะ
อยากเห็นตอนแบบเอ้ยแป๊บนึงไปเก็บพรมมา
เพื่อ
เราต้องใช้พรมเราจะได้ย่องแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงไง
โอ้โหแล้วดูมึงบอก
โอ้โหเพื่อนก็ตอนนั้นน่ะ ทำลายผมให้แล้วบอกลกเราอาจจะต้องล้างผมออกนะเพื่อน
ไม่ต้อง
ล้าง ล้างผม
ของลกชิบหายเลยไอ้สัตว์
เนี่ยพอทำลายผมให้แล้วก็บอกลก
แป๊บนึงก
โอ้
อะไรมึงก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะไปอะ
ลับบ้านไหมฮัล
รู้
โอ้ย
โหลกลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
ไม่กลับ
กลับ
เอ้ย
ไปเลยไม่กลับ
ทำไม
ไปสร้างประตู
เอ้ย
ไม่แวะ
Nether กลับบ้านไปเอา string
กูมีพรมอยู่สามอันกูมีพรมอยู่สามอัน
มันจะช่วยเหี้ยอะไรไร
ไม่กลับทำไม
เฮ้ยมี trapdoor มี trapdoor แต่เรามีกันตั้ง4 คนนะเว้ยเรากลัวอะไรวะ
เฮ้ยพรมไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมี powder snow
มึง
เฮ้ยนี่
โอ้ย
เออมันไม่ได้ยินหรอกไปเลยไปเลย
เราไปฆ่า Warden ไหม
ห้ามใช้ดาบนะห้ามใช้ขวานห้ามใช้ธนู
ใช้แต่มือเหรอ
ได้เดี๋ยวกูจะใช้พวก
เอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องให้ x บวก
เอา
เข้าไปทางนู้นกับหลังหันทุกคน
โอ้โห
กลับหลัง หัน อะไรไม่ได้หนึ่ง
หนึ่ง สอง
ไหนไว้ไปทางนู้น
สอง ไปยิง
<laughs> โดนโฉบเหรอโดนโฉบเหรอ
ยิงกู
เฮ้ยกูเห็นแต่ดูรอยไอ้เหี้ยโดนโจมตีทางอากาศ แป๊บนึงนะทางนี้มันบินกลับบ้านนี่
เราต้องไปบวก มึงจะเล่นมุกอะไร
เงียบเลย อุ๊บ เออ
มึงเหลือปุ๊กกันกี่อันอะ
สอง
เออ
สองอ่ะ
สองแตกเหรอ
สองอัน
ไม่ไม่ใช่
จากข้างหลัง
อุ๊บโอกลับโจมตี เอา
เออแม่ง
<laughs>
มันหายกันไปแล้ว
เอ้ยตีไม่ได้
เรียบร้อยโดนกูยิงโดน
ไอ้ทามไอ้ทามเราอยู่ทีมเดียวกันนะ
โจมตีแล้ว
ตีไม่ได้
ยิงโจมตีกูทำไม
ไอ้แป๊บนึงแค่กูยิงอีกนัดปุ๊บไอ้ตาย
ขึ้นสูงขึ้นสูง
ขึ้นสูงเลยเหรองั้นก็ตาม
กูชอบเลยเฮียกูชอบ
ขึ้นสูง
เอามันตีไม่ได้เหรอตอนบินอะ
ได้ต้องตีมัน
จบลงจบลงแหวน
พวกที่นี่ปัญญาอ่อนชิบหาย
ไม่รอดหรอกไอ้
โมริกโมริกคุณไปไหนแล้วโมริก
เฮ้ยสวนโอ้ไม่โดน
แหวน เคยโดนทับกันเปล่า
ไอ้ทำทำอะไร
โม
เฮ้ย Mansion เผาอีกที่ไหม
หนี
กูเก็บไว้บ้าง
ขอเผาด้วย
ไม่ได้
<laughs> มึงจะเผาเพื่ออะไรอ่ะ
ขอไว้ครับพูด
มึงจะเชงเม้งเหรอไอ้เหี้ย
เผาไปให้อากงเหรอเฮีย
<laughs> อากงเขาเอา Mansion มาฝาก
ปีกพวกมึงยังไม่พังกันอีกเหรอ
อย่างไม่ได้บินเล่นนะครับ
กลัวไปตีมอนมากูก็เลยนี่
เออมันไม่ได้เข้าเกม ไอ้สั่งสอนให้เอาปีไปตีมอน
โอ้
เก็บไว้ยังไง
เมนนี่ไงเออ
เพื่อนเราต้องเลี้ยวนะห้ามให้แซดขยับแล้วนะ
ผู้จะหมดแล้ว
24อันไอ้เฮีย
อ๋ออ๋อมีอีก
เราจะพักที่ภูเขาข้างหน้าเห็นต้นไม้ไหม
ไม่เห็น
โจมตีโจมตีโจมตี
ตีบอม
อย่าอ่อนเราไม่เหลือ gunpowder แล้วเพื่อน
กูมีโต๊ะคราฟนะ
กูไม่มี gunpowder มึงได้ยินกูไหม
<laughs> เอาพูหมดกันแล้วเหรอ
เหลืออีก300 บล็อกเพื่อนน่าจะได้อยู่
เลย
วางแอนวิลดีไอ
กูเหลือ23อันอ่ะ
เออพอไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แวงแอนวิลวางตัวขากูดิ
ไอ้ทามมา
ขอบคุณมากไอ้เหี้ยทีหลังไม่ต้อง
อุ้ยหนาวตายกูหนาว
มึงแก
โอ
อีก้ ตาหมีอะไรเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
เชี่ยแช่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งว่ะ
เย็นขึ้นเยอะช่วงนี้อากาศร้อนๆอยู่
ไปได้ยัง <laughs> ทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
แป๊บนึงจะ ซ่อมแต่นี่
เต็งตรงเต็งเต็ง
Ender Chest ไปทำเอา Ender Chest ไปเหรอ
ของกู ไหนไปทางไหนต่อ
พร้อมใช่ไหม
พร้อม
ทีวอลโวไอ้แทน
ไปทาง
ไปทางไหนน่ะ ตรง
ไปทางอีสโอเคเราถึงแล้ว